สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรัก ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆ แล้วก็มาส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็แหมนะคะ ไม่ได้มาส่งพลังงานบ่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าติดนะคะภารกิจเนาะนะคะ ทุกคนไปทำธุระมาก็วันนี้มาส่งพลังงานให้กับทุกคนเข้านอนนะคะ อาจจะมีการอัปโหลดช้าหน่อยเนาะ ก็หวังว่าจะยังไม่นอนกันนะคะ ถ้านอนกันแล้วพรุ่งนี้ก็มาส่องพลังงานเขากันนะคะ วันนี้ก็จะมาแบบพลังงานรวมให้กับทุกๆคนนะคะ ก็อยากจะสื่อให้รู้ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานเป็นอย่างไรนะ ใครอยากที่จะส่องพลังงานส่วนตัวนะคะ หรืออึดอัดปัญหาหัวใจ ปรึกษาปัญหาความรัก ความสัมพันธ์ หรือว่าส่องพลังงานของเขาคนนั้น แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ พี่คะ ส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะ แล้วก็ ถ้ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆ หรือว่ามีพลังอะไรพิเศษในความรู้สึกมากๆ ก็จะมีแพ็กเกจโทรคุยนะคะ อันนี้มันจะได้รายละเอียดมากเลย เป็น Exclusive Reading นะคะ โอเคนะท่านใดอยากที่จะ support ช่องนะคะ ก็แอดไลน์ขออภัยค่ะ ลิงก์ด้านล่างจะคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถ support สมัครสมาชิกทางช่องได้ เวลาไลฟ์สดเราจะได้มาพูดคุยกัน แล้วก็เช็คพลังงานให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ โอเค สิ่งที่ทุกคน support มานะคะ ก็ได้ไพ่ใหม่มาด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีไพ่ใหม่มา2สำรับเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ไพ่อะไรเนาะ เดี๋ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันค่ะ ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะตอนนี้นะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ8ถ้วย แน่แท้นะคะ คนที่คุณเดินจากเขามานะ หรือมีใครคนใดคนหนึ่งเดินออกไปจากกัน แต่ส่วนใหญ่ต้องที่นี่เลยอาจจะเป็นคนที่คุณเดินจากเขามานะคะ มันมีอะไรที่ค้างคา มันมีอะไรที่ จบไปแล้วนิ่งไปแล้ว หรือมันไม่เคลียร์ มันต่อไปต่อไม่ได้ ต้องเดินออกไป หาแสงสว่างของความรู้สึกของตัวเองนะคะ อะไรที่มันรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจอะไรปล่อยละวางไปก่อนค่ะนะคะ ถ้าเขานิ่งไปเดินไปก็ปล่อยเขาไปก่อน เราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือโฟกัสอะไรเขาได้อยู่แล้ว เราได้แต่บังคับแล้วก็โฟกัสความรู้สึกของเรา แล้วก็ตัวตนของเรา เห็นคุณค่าตัวเองให้มากที่สุด แล้วคุณจะเจอความรักที่วิ่งเข้าหาคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มาดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ ราชินีไม้เท้าธาตุไฟนะคะ สลับตัวตนได้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ สวย หล่อ เก่ง คือทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ รักความยุติธรรมชอบความยุติธรรมมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีมุมมองมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง แล้วคือเป็นคนที่มีความคิดที่ บางครั้งอาจจะดู ใจร้อนมากๆนะคะ แล้วก็บางครั้งเอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักโดยที่ไม่ได้สนใจคนรอบข้างก็เป็นได้นะคะ ด้วยความเป็นราชินีไม้เท้าเป็นคนที่เก่ง ทำงานเก่งมากๆ แล้วก็ขยันด้วย เป็นสาว working woman ได้เลยทีเดียว คุณสวยเซ็กซี่ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ คุณอาจจะเดินจากเข้ามาก็ได้นะคะ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะ Judgment นะคะ แล้วก็7ไม้เท้า 4เหรียญ 3ไม้เท้า มันเป็นพลังงานเก่าๆแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้ คุยกันให้ชัดเจน แล้วก็3ไม้เท้าคนทางไกลของคนคนนี้ คนแดนไกล รู้สึกว่ามีพลังงานตรงที่นี้เหมือนกับเขายังกักกักในความสัมพันธ์ กักกักในความคำพูด กักในการกระทำของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้คุณกับเขาก่อนหน้านี้อาจจะคุยในเรื่องของความชัดเจน หรือว่าการตกลงในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้ แต่ก็ยังไม่ได้ตกลงกันเนาะ ยังไม่ได้ให้คำตอบซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ 7ดาบ เป็นคนที่มีลูกเล่นนะคะ เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ มีลูกเล่นด้วยนะคะ จะทำอะไรคือเหมือนกับว่า สามารถที่จะพลิกแพลงหรือว่าอะไรได้นะคะ ดูเจ้าชู้ ดู คาสโนวา ดูแบบนิ่งๆมากๆ ตัวตนของเขาเป็นราชาเหรียญธาตุดินนะคะ ออกมาแล้วราชาเหรียญผู้นี้อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ หรืออาจจะมีคุณวุฒิวัยยุที่สูงกว่า หรือถ้าอายุเท่ากันก็จะเป็นคนที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ ดูแต่งตัวสมถะสมถะชิลๆสบายๆ อาจจะเป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารขึ้นไปก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ รักธรรมชาติ รักสัตว์ รักทะเล ชอบปลูกต้นไม้ เป็นคนอารมณ์ดี มีความสุข มีความนิ่งสงบในตัวตนของตัวเอง เวลาอยู่คนเดียวก็คือปล่อยวาง แต่เวลาในหน้าที่การงานเขาก็มีการที่จะจัดการหรือว่าการตัดสินใจอะไรเป๊ะๆนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของราชาเหรียญนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในตัวตนของตัวเอง ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็เป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่งในแบบฉบับของตัวเอง แล้วก็สามารถ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดีนะคะ ราชาเหรียญ คนนี้ เป็นคนที่นิ่งมาก รักคือรัก ใช่คือใช่ค่ะ ก็อาจจะดูแบบนิ่งจริงๆนะคะ ด้วยเขาเป็นคนที่วัตถุนิยมเนาะนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะดูแบบ ดูค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกใจร้อน แล้วก็หันหลังเดินจากเขามา คนคนนี้ อย่างที่บอกค่ะ อาจจะเป็นคนที่ ระดับผู้นำผู้บริหารระดับ CEO หรือว่าเป็นคนที่มีฐานะดี มั่นคงมั่งคั่ง หรือว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำอย่างที่บอกเขาก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่รู้จักทำงานรู้จักเก็บเงินนะคะ support ดูแลตัวเองได้ คือไม่ทำให้คนรักเดือดร้อน คือเป็นคนที่พึงพอใจกับสิ่งตัวเองมีอยู่ด้วยนะคะ อาจจะดูถ้าเป็นคนดีมีฐานะก็อาจจะดูแต่งตัวแบบชิลๆสบายๆมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้แต่งตัวหวือหวาอะไรแบบนั้นนะ ก็ชอบใส่กางเกงยีนเสื้อยืดแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดูยังไม่อายุเยอะอะค่ะ ดูยังทันสมัยอยู่นะคะ เก่งในเรื่องของ อาจจะหัวโบราณหน่อยๆ อาจจะดูมีความดื้อเงียบนะคะ คนคนนี้อาจจะมีลูกติดด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เขาใจเย็น เขาเป็นคนที่ friendly แล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญก็ได้ค่ะ คนคนนี้ ชอบทำบุญ เป็นคนที่มีเรื่องราวอุปสรรคในเรื่องของความรัก สามเศร้ามันหนักมากๆ หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ 1เหรียญ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจร้องไห้ก่อนหน้านี้นะ คนคนนี้ คนที่เป็นประเด็นกันกับคุณที่ทำให้คุณเจ็บปวดร้องไห้เสียใจ Devil เขายังคงแอบหึงหวงแอบกักความสัมพันธ์หรือว่าแอบส่องคุณอยู่เลยนะคะ แล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ในหัวใจมากๆ เพราะฉะนั้น1เหรียญไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าอยากที่จะเปิดใจและพูดคุยกับคุณค่ะ ราชาเหรียญผู้นี้เปิดใจตกลงในความสัมพันธ์ ว่าจะเดินหน้าความสัมพันธ์กันต่อ เป็นแฟนกันหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ด้วยเขาเป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบ long term relationship นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เขามองความสัมพันธ์แบบระยะยาวแบบมั่นคงนะคะ แล้วก็มองหาคู่ชีวิต เขาอยากให้คุณกับเขาเป็นคู่ชีวิตกันด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าโอกาสนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า Devil ความเสน่หา เขาอยากเสน่หา อยากที่จะคุยกับคุณ อยากที่จะขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์การ offer การดูแล การ support คุณทุกอย่างเลย ถ้าก่อนหน้านี้เขาทำให้คุณเสียใจเจ็บปวด หรืออะไรก็ตาม เขาก็อยากที่จะขอโทษคุณเห็นไหมคะ1เหรียญ1เหรียญที่มอบให้นะ1เหรียญนี้ขอโอกาสให้ได้ไหม ขอโอกาสที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมจริงๆ เกิดขึ้นจริงๆได้ไหม เพราะฉันคิดถึงเธอนะคะ ถึงแม้ว่าเราสองคนจะไปต่อได้หรือไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่ แต่ฉันรู้สึกว่าหัวใจความเสน่หาเยื่อใยยังมีอยู่นะคะ ยังตัดไม่ขาดเลย แล้วก็คิดถึงคุณนะคะ กับทุกๆคนนี่คือออกมาได้ทุกพลังงานจริงๆนะคะ พูดเป็นพลังงานรวมไปเลยนะคะ คือดินน้ำลมไฟออกมาเลยนะคะ ราชาเหรียญกับตัวตนคุณและเขาก็อย่างที่บอกนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่นิ่งเงียบมากๆจริงๆ ก็อาจจะ คุณอาจจะดูใจร้อนบางอย่างอาจจะทำให้ตัดจบจากเขามาก็ได้นะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่ายังไม่ยอมแพ้ยังเหมือนกับยังมีความหวังนะคะ ที่จะหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ บางท่านอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะเปิดใจและพูดคุยกับคุณด้วย ชีวิตก็เหมือนกับซีรีส์ซีรีส์หนึ่งนะคะ ใครเข้ามาหาเราก็เป็นซีรีส์ซีรีส์หนึ่ง I am here helping you เขาคิดถึงคุณนะคะ มองออกไปดูสิเป็นรูปหัวใจเลยเห็นไหมนะคะ คิดถึงคุณแล้วก็อยู่ตรงนี้อยากที่จะเป็นผู้ ดูแลคุณผู้ support คุณ อยากที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อเรียนรู้เรื่องราวระหว่างเรานะคะ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนกลับมาเป็นปึกแผ่น กลับมาเป็นครอบครัว ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความสุขสมหวังอีกครั้งหนึ่งหรือให้เราสองคนได้กลับมาสานความสัมพันธ์ ขยับสถานะความสัมพันธ์กัน We will be together again เขามีความหวังว่าเขาจะได้พบเจอกับคุณนะคะหนึ่งเหรียญคุณอาจจะมีโชคดีเขาอาจจะ offer ให้ของขวัญให้อะไรที่เป็นการขอโทษคุณก็ได้นะคะ We will be together again นะคะ คิดถึงคุณจังเลย อยากกลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้ง เราจะกลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะ I watch over you every day ว้าว เขาส่องเขามองคุณอยู่นะคะ เขาส่องเขามองคุณอยู่ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะ คือเขาอาจจะดูรูปภาพในโซเชียลหรือว่ารูปภาพที่คุณกับเขาเคยถ่ายรูปกัน หรือว่าการแบบ ดูคุณดูโปรไฟล์คุณก็ได้อะค่ะ เขาแบบเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะณตอนนี้นะ กับ EP นี้ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ความคิดถึงมันอยู่ตรงนี้ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ เขารู้ว่าเขาข้ามเส้นของคุณไป หรือเขาทำให้คุณโกรธหรือเปล่า หรือคุณกับเขามีประเด็นกันเนาะนะคะ I can't stop thinking about you นะคะ บอกแล้วว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ใครที่รับชมนะ โอเค เด้งออกมาแล้วคืออะไร I replay our conversation over and over เขาทั้งสองคนทั้งมองคุณทั้งทบทวนเรื่องราวที่คุณกับเขาได้คุยกันนะคะ บทสนทนาก่อนหน้านี้ว่ามันอาจจะไม่เข้าใจอะไรกันบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ โอ้โห ออกมา2ใบเลยค่ะทุกคน We will be together again นะคะ นี่คือเขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วเขาก็มีความหวังมากว่าคุณจะให้โอกาส1เหรียญ การให้โอกาสได้นัดเจอกัน นัดเดทกัน ทานข้าวกัน คุณกับเขาอาจจะเคยไปเที่ยวด้วยกัน ดินเนอร์ด้วยกันมาแล้ว นั่งร้าน coffee กันมาแล้ว หรือ ได้ ไป เที่ยวทะเลกันมาแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวขออีกสัก1ใบสิ สวยงามจังเลยค่ะนะคะ 4ใบละ ขออีก1ใบค่ะ ตอนนี้เขาไม่สามารถให้คุณมาอยู่ใกล้เขาได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกๆคนนะคะ เขาอยากอยู่ใกล้คุณ เขาอยากส่อง เขาก็ได้แต่ส่องแต่มอง ได้แต่คิดถึง ไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ มาสื่อและมาส่องพลังงานให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ